เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถใช้งานสภาพดีๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันนะครับ คันนี้ราคามอไซค์เลย ผมใช้เลยนะครับคันนี้ นี่ครับเป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของเพิ่งไปตัดไฟแนนซ์มาครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับสำหรับคนงบน้อยรุ่นนี้อึดถึกทนไปขี่ใช้งานได้สบาย สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota รุ่น Exsior นะครับ เอ บี เอส Airbag มีให้ครบๆ เครื่อง สี่ เอ เอฟ อี ครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รุ่นนี้ก็อึดถึกทนแน่นอนนะครับ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ เอาไปขี่ใช้งานได้สบาย ทางไกลปลอดภัยหายห่วงครับ จะขนของไปตลาดลงตลาดนัด ซื้อของแจกกับข้าวส่งลูกไปโรงเรียนก็สบายๆครับ ราคาไม่แพง แอร์เย็นนะครับ นั่งสบายไม่ต้องกลัวร้อน เพลงมีฟัง ช่วงล่างโอเคครับ ยังนิ่มนุ่มนวลไม่ดังครับ ภายในหุ้มหนังสวยๆ สีสันภายนอกก็ยังเงางามครับ เอ บี เอส Airbag มีครบๆ คันนี้ครับ มีกุญแจให้สองดอก ภาษีปีหน้า ชื่อเจ้าของตรงเล่มผู้ขายครับ เจ้าของขายเอง ก็ขายกันตามสภาพเนี่ยครับ รถมือสองใช้แล้วนะครับ ก็ไปใช้งานกันได้ครับ สนใจไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่นครปฐมนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ